มันโกงเบิดแล้ว นี่แหละครับพี่น้องครับ ผมกราบเรียนกับพ่อแม่พี่น้อง ผมมาต่อร่วมต่อสู้กับพี่น้องอีนี่ อยู่เวทีถนนอักษะ มันด่าผม มันด่าผม ว่าบ้านเมืองมันวุ่นวายทุกวันนี้ ก็เพราะไอ้สามตัวนี่แหละอิสระสามตัวมันว่า ตัวที่หนึ่งคือองค์กรอิสระมันด่า องค์กรอิสระ ตัวที่สอง คือหลวงพ่อพุทธอิสระมันว่า ตัวที่สามคืออิสระสมชัยมันว่าพี่น้องครับ พี่น้องครับ ผมกราบเรียนกับพี่น้อง บอกว่ามึงจะด่ากูอย่างไรให้เชิญมึงด่าไปเลย มันบอกว่าไอ้อิสระนี้ไม่ทำอะไร ไปปลุกปั่นภาคอีสาน ให้มาต่อต้านรัฐบาล ให้มาฟัง พวกนายสุเทพพวกคนใต้พูด เอาคนอีสานมาหลงไหลพวกคนใต้ กูถามมึงหน่อยไอ้จตุพรมึงคนที่ไหน เมียมึงอยู่กาฬสินธุ์เขาก็จะยึดคืนแล้ว ไอ้ณัฐวุฒิใสเกลือมึงคนที่ไหน คนบ้านเดียวกับกำนันสุเทพไหม ไอ้หอกหัก ไอ้วิภูแถลงมันเป็นคนที่ไหน ไอ้กอแก้วพิกุลที่ทองอ่ะพิกุลทองมึงคนที่ไหน ที่สำคัญบักไข่หีด ไอ้ชิบหายนะมันคนที่ไหน แล้วมึงยังมาบอกว่ากูพาคนอีสาน มาอยู่ใต้อำนาจของกำนันสุเทพ พี่น้องครับ ผมกราบเรียนกับพี่น้องทั้งหลายว่า มันพูดให้คนอื่นทำไมมันไม่คิดว่าตัวมันเองเป็นอะไร แล้วถามหน่อย เวทีเวทีของพวกมึงน่ะ มีไหม มีลูกอีสานที่ใจถึงเหมือนกูนี่มีสักคนไหม ใจถึง ถึงขั้นว่ากล้าลาออกจากสส มีไหมพวกมึงมีไหมกล้าแบบกูมีไหมสสอีสานมาพรรคมึง มีไหม กล้าลาออกจากรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกูนี่มีไหม รองหัวหน้าพรรคพรรคพรรคมึงน่ะมีไหมกล้าลามาแล้วมาสู้กับมัน พี่น้องครับ มันไม่มี แม้กระทั่งจะขึ้นเวทีมันยังผูกขาดไว้เลย โดยเฉพาะอีนางธิดาอีนกแสกนะมันเป็นคนที่ไหนล่ะที่นั่นก็ พี่น้องครับ แล้วมันถามว่า กำนันสุเทพถ้าปฏิรูปเสร็จได้นายกรัฐมนตรีตัวจริงตามที่วุฒิสมาชิกเขา เสนอแน่นี่จะได้เงินจำนำข้าวไหม กำนันประกาศมาหลายรอบแล้ว พี่น้องครับ ทันที ที่นายกคนใหม่มีอำนาจเต็มสมบูรณ์ นะครับตามที่กกตเขาแนะนำ นะครับจะต้องมีนายกรัฐมนตรีและครม.ที่มีอำนาจเต็ม เพื่อดำเนินการ ถ้าครม.ถ้านายกมีอำนาจเต็ม ไปกู้เงินที่ไหนเขาก็ให้ครับ กำนันสุเทพบอกเลย ใครจะมาเป็นรัฐบาล กำนันสุเทพจะขอเลยงานอันแรก คือให้หาเงิน มาจ่ายเงินจำนำข้าวให้กับชาวนา ได้ยินบอพี่น้องภาคอีสานได้ยินบอ หรือสิทาเอาอีกแปดเดือนบ่ยังสิได้เงิน เอาไว้ไว้ใกล้ๆนี้ ได้นายกรัฐมนตรีมีอำนาจเต็มมือไหนกำหนดวันได้เลยไม่เกินสามสิบวัน บอกได้เลยว่าจะได้เงินจำนำข้าวเมื่อไหร่ อย่าสิไปเสือมั่น และพวกกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทั้งภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ มันพยายามบอกว่า ถ้ามีการปฏิรูป กำนันสุเทพ จะไม่ให้มีกำนันผู้ใหญ่บ้านในประเทศไทย พี่น้องครับ ผมก็เป็นกปสมาตั้งแต่มือแรกจนหอดมือนี่ ไม่เคยมีใครพูดว่าจะไม่ให้มีกำนันผู้ใหญ่บ้านในประเทศไทยเลย กำกำนันผู้ใหญ่บ้านมันเป็นสถาบันแล้วเวลานี้ ตั้งมาหนึ่งร้อยสามสิบปี โดย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ท่านเป็นคนแต่งท่านเป็นคนมีพระราชดำริให้มีผู้ใหญ่บ้านกำนัน เพื่อดูแลพี่น้อง ต่างพระเนตรพระกันในหมู่บ้านในชุมชนต่างๆ เพราะฉะนั้น ไอ้ที่คิดว่าจะเลิกสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ยืนยันได้เลยว่าไม่มีเลิกแน่นอนผู้ใหญ่บ้านกำนันกะเสื้อได้นะครับ อย่าสิไปเสื้อแต่บักจาลุพงหลาย บักรัฐมนตรีบ่มีกระทรวงนั่งนั่น นะครับ พี่น้องที่เคารพครับ ผม ขอกราบเรียนกับพ่อแม่พี่น้องว่า เดี๋ยวนี้ เฮาลบขั้นตอนสุดท้ายแล้ว กำนันสิมาบอกขั้นตอนมื้อนี้ สิมาบอกให้ฟังว่าสิมีขั้นตอนจังไดแน่ ลบเที่ยวนี้แตกหักล้านเปอร์เซ็นต์ แตกหักล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะหยังบอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สวก็ทำงานซอยเฮาแต่ในขณะเดียวกันกำนันก็มีวิธีการว่าเราจะต้องทำงานคู่ขนานกันไปนะครับถ้ากำนันได้นายกก่อนเฮาก็จบ แต่ถ้าบ่ได้ก่อนเฮาก็สู้ตายครับ พร้อมสิสู้บอพี่น้องสู้บอ สู้บอ สวัสดีครับ